ใหม่ คือคนที่เขารัก เต๋อ ลั่นใหม่ คือคนที่รักมากๆ มีคุยเรื่องแต่งบ้าง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ คบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปีสำหรับคู่ของหนุ่ม เต๋อ ฉันทวิชช์ และหวานใจ ใหม่ ดาวิกา ที่ล่าสุดหลังจากที่หนุ่มเต๋อสึกแล้ว ก็ถูกถามว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดใจในงานแถลงข่าวซีรีส์ด็อกเตอร์ไคลแม็กซ์ ปุจฉาพาเสียว ที่มีแฟนสาวมาร่วมให้กำลังใจในงานด้วยว่าสำหรับที่บวชเงียบก่อนหน้านี้ เหมือนจริงๆ อยากบวชมานานแล้ว และมันมีช่วงที่ว่างพอดี เลยบอกทุกคนว่าจะบวช ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วย เราก็อยากบวชให้เต็มที่ อยากให้จิตใจสงบตั้งแต่วันแรกเลยไม่ได้บอกใคร โดยบวชไป 23 วัน ยอมรับว่ารู้ซึ้งรสพระธรรม วันที่จะสึกไม่อยากสึกเลย แต่ว่ามันจำเป็นในเรื่องงาน เพราะเลื่อนงานมาหลายรอบแล้ว ส่วนทางด้านบวชแล้วเบียดไหม ตอนนี้ยัง แต่ก็เป็นแผนอนาคตที่เกิดขึ้นแน่นอนส่วนตัวไม่กดดันโดนถามบ่อย ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะแต่ง ยอมรับว่ามีคุยกันบ้าง แต่ขอยังไม่บอก เพราะเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ถาม